I'm a good student.
I'm a good student.
ผมว่าคนไทยส่วนใหญ่สามารถแปลประโยคว่าตอนนี้กี่โมงได้นะครับ ก็คือ what time is it แต่ว่าเวลาที่เราพูดจริง ๆ ในชีวิตจริงนะครับ มันก็จะเชื่อมเสียงนะฮะ ลองดูนะครับ ก็คือคำนี้ไม่เชื่อมนะครับ แค่ what what แล้วก็ time เนี่ย พูดอย่างนี้ก่อนก็ได้ time แล้วก็เอามอม้าหรือว่า m ของ time มาเชื่อมกับ is กลายเป็น what time is is นะฮะ อันนี้ออกเสียงนะฮะ ถ้าจะเขียนออกมาเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ อย่างนี้ time is it time is it ก็คือเอา s นะฮะ ซึ่งออกเป็น z ฮะ เพิ่มสองขีดก็บ่งบอกว่าสั่นสะเทือนในลำคอซอเสือนะฮะ time is แล้วก็ it กลายเป็นอย่างนี้ What time is it? What time is it? What time is it อย่างนี้นะครับ เวลาตอบนะครับ ถ้ามี o'clock o มักจะออกเสียงว่า เออนะฮะ หรืออะ อย่างเงี้ย แล้วอันนี้สำคัญมากนะครับ ที่เราจะควบกล้ำนะครับ clock เพราะว่าคำนี้ cock นะฮะ ก็แปลว่าไก่ตัวผู้นะครับ แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ clock นะครับ ที่แปลว่านาฬิกานะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเป็น one o'clock เนี่ย ก็เอา n ของ one นะฮะ มาเชื่อมกับ a กลายเป็น one o'clock one o'clock it's one o'clock หรือถ้าสองโมงนะครับไปสองโมงหรือว่าตีสองก็ it's two o'clock ถ้า three o'clock four o'clock สมมุตินะครับสี่โมงนะครับ สมมุตินะฮะ อันนี้ four ใช่ไหม four ก็เอา r ฮะ ของ four มาเชื่อมกับ a ฮะ four อ่ะ it's four o'clock ไม่ต้องพูดเต็มๆว่า o'clock เป็นแค่ o'clock it's four o'clock หรือนี่ครับ สมมุตินะครับ five ก็จะเป็น five o'clock อย่างนี้ five o'clock it's five o'clock it's six o'clock seven o'clock eight o'clock nine o'clock ten o'clock eleven o'clock แล้วก็ twelve อ๋อไม่ใช่ครับ twelve อ่า twelve twelve o'clock เชื่อมเป็น twelve o'clock อย่างนี้ได้นะครับ สรุปนะครับ เวลาถามว่าตอนนี้กี่โมงก็พูดสั้นๆนะครับ What time is it? What time is it? ได้นะครับ แล้วก็ตอบนะครับ It's one o'clock นะฮะ โดยที่ไม่ต้องพูด o นะครับ เป็นแค่เออ one o'clock two o'clock เป็นต้นนะครับ